คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง ใครที่ติดตามกันไว้แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ติดตาม ก็ขอฝากช่องน้อยๆ อย่างช่องเก้าอี้มุมห้องเอาไว้ด้วยนะคะ และตอนนี้ทุกท่านก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง ในจัดมาเล่า อี พี ที่ สิบห้า Bloody Mary กระจกเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นตัวเราเอง และสิ่งรอบข้างที่เข้ามาภายในเลนส์ แต่ว่าสำหรับบางคนแล้ว หากอยู่ผิดที่ผิดเวลา หรือว่าทำถูกต้องตามพิธีบางอย่าง ในยามที่ส่องกระจก คุณอาจจะไม่ได้พบเห็นเพียงตัวเอง แต่อาจจะมีสายตาของอะไรบางอย่าง จับจ้องคุณอยู่ก็เป็นได้ สิ่งนั้นอาจจะเป็น Bloody Mary ก็เป็นได้ Bloody Mary เป็นตำนานพื้นบ้านที่มีมาแต่โบราณในทวีปยุโรป หากเทียบเคียงกับไทยเราแล้ว ก็คงจะคล้ายกับการเล่นผีถ้วยแก้วนั่นเอง ซึ่ง Bloody Mary เป็นเหมือนเกมวัดใจและฮิตมากในหมู่วัยรุ่นเลยทีเดียว วิธีการเล่นนั้นจะต้องเล่นหน้ากระจกที่มืด นิยมเล่นกันในห้องน้ำ พร้อมจุดเทียนหนึ่งเล่ม และเรียกเธอสามครั้งว่า Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary เธอจะปรากฏกายออกมาให้เห็นเมื่อมีคนเรียกเธอออกมา เธอจะออกมาในสภาพโชกเลือดทุกครั้ง บางครั้งเธอจะไม่ทำอันตรายแก่ผู้เรียก แต่โดยส่วนมากแล้วเธอจะทำ หารู้ไหมว่าการที่เธอปรากฏกาย แต่ไม่ทำร้ายคนที่เรียกออกมา อย่าคิดว่าตัวเองจะโชคดี เพราะนับตั้งแต่วันที่ผู้เรียกเห็นเธอในกระจก เธอจะตามหลอกหลอนผู้ที่เรียกเธอออกมา ทุกครั้งที่ส่องกระจกไปจนวันตาย ขั้นตอนในการเล่นนั้น มีหลากหลายวิธี ขึ้นอยู่กับความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป เช่น จำนวนรอบในการเรียกชื่อของเธอ ซึ่งมีตั้งแต่สามครั้ง สิบสามครั้ง หรือไปถึงร้อยครั้งเลยก็ได้ นอกจากนี้บางพื้นที่จะมีกรรมวิธีอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกด้วย เช่น บางคนเชื่อว่าพิธีนี้ทำได้แค่เฉพาะตอนเที่ยงคืน และให้หมุนตัวไปรอบๆ ในขณะที่เรียกชื่อของเธอไปด้วย หรือขยี้ตาข้างหนึ่งแล้วเรียกชื่อของเธอ หรือให้เท้าสัมผัสน้ำในขณะที่เรียกชื่อของเธอ เมื่อผู้กล้าเรียกชื่อเธอออกมาแล้ว ให้มองไปที่กระจก หากเห็นใบหน้าของเธอปรากฏในกระจกขึ้นมา คุณจะถูกเธอทำร้ายทันที ตามตำนานกล่าวว่า บางคนถูกเธอควักลูกตาออกจากใบหน้าอย่างสยดสยอง บางคนถูกข่วนไปทั่วทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า บางคนก็ถูกดูดวิญญาณเข้าไปเป็นผีในกระจกแทนเธอ ไม่ว่าจะวิธีการไหนก็ตาม ผู้เรียกจะต้องตายอย่างทุกข์ทรมานที่สุด พิธีกรรมนี้ยอดฮิตในหมู่สาวโสดอีกด้วย เนื่องจากตำนานได้กล่าวไว้ว่า หากอยากเห็นเนื้อคู่หรือสามีในอนาคตของเราเอง ให้จุดเทียนตอนเวลาเที่ยงคืนที่หน้ากระจก แล้วพูดว่า Bloody Mary I kill your baby แล้วภาพเนื้อคู่ของเราก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นในกระจกนั่นเอง แต่หากเห็นภาพของซากศพแทนที่จะได้เห็นเนื้อคู่ ให้เข้าใจไว้เลยว่า อาจจะตายก่อนได้แต่ง หรืออาจจะไม่ได้แต่งงานอีกเลยในชาตินี้ สาเหตุที่ให้เรียกเธอเช่นนั้นแทนชื่อ เพราะเชื่อกันว่า Bloody Mary เป็นผีหญิงม่ายที่สูญเสียลูกไปจากการถูกฆ่า จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเสียสติและเกิดโรคซึมเศร้า เธอจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงที่หน้ากระจกนั่นเอง อีกความเชื่อว่ากันว่า หากเราพบเห็น Bloody Mary ปรากฏกายในกระจก เราสามารถขอเธอพูดคุยกับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ได้เป็นเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้น มีตำนานจากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ เชื่อว่า Bloody Mary คือ Queen Mary First หรือ Queen Mary ที่หนึ่ง เธอนับถือศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก เธอต้องการกำจัดพวกโปรเตสแตนต์ในสมัยนั้นให้หมดสิ้น ด้วยเหตุนี้เธอจึงสั่งให้นำเอาเด็กน้อย และสตรีมีครรภ์ไปประหารอย่างมากมาย ราวแปดร้อยชีวิต แต่ต่อมาเธอเกิดภาวะครรภ์เทียม และได้เสียชีวิตลง เชื่อกันว่าเวรกรรมจากการที่เธอสั่งฆ่าผู้คนมากมาย ตามมาเล่นงานเธอจนเธอเสียชีวิต และเธอยังถูกจองจำให้อยู่ในกระจก ซึ่งเป็นตำนานพื้นบ้านอีกด้วย บางตำนานกล่าวว่า เธอเป็นแม่มดที่ถูกเนรเทศเมื่อร้อยกว่าปีก่อน เพราะเชื่อว่าเธอใช้มนต์ดำจึงถูกสาปให้อยู่ในกระจกตลอดกาล เมื่อพูดถึงสิ่งเหนือธรรมชาติไปแล้วนั้น จากนี้เรามาดูคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์กันบ้างดีกว่า การหมุนไปรอบๆระหว่างที่เรียกชื่อ Bloody Mary อยู่หน้ากระจก ที่มีแสงสว่างเพียงเล็กน้อยจากเทียนเล่มเดียว ทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ และอาจเกิดการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว นั่นจึงทำให้เกิดการหลอกสายตา ทำให้ใครบางคนเห็นว่ามีอะไรบางอย่างปรากฏอยู่ในกระจกก็เป็นได้ หากยิ่งการฝังความเชื่อว่าจะได้เห็นการปรากฏกายของบลัดดี้แมรี่ลงในหัวสมองของเราด้วยแล้วนั้น ยิ่งเชื่ออย่างสนิทใจว่านั่นคือบลัดดี้แมรี่จริงๆ สิ่งนี้วิทยาศาสตร์อธิบายได้ว่ามันเป็นการเล่นกลของดวงตากับสมองนั่นเอง นอกจากนั้น การที่คนเราจ้องมองกระจกในขณะที่มีแสงไฟสลัวเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดภาพหลอนได้ และภาพที่ปรากฏในกระจกจะเป็นภาพบิดเบี้ยว ไม่เป็นรูปทรง กลับหัว หรืออาจจะค่อยๆจางหายไปเอง แต่บางครั้งอาจจะเห็นเป็นใบหน้าของสัตว์ หรือใบหน้าประหลาดๆ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Straight Face Illusion นอกจากนั้นมีความน่าจะเป็นของการเกิดปรากฏการณ์ Toxer Facing คือการรับรู้ทางการมองเห็น เช่น ตัวอย่างต่อไปนี้ แอดจะขอให้ทุกคนช่วยจ้องไปที่จุดดำสักพักหนึ่ง จากการจ้องจุดดำนั้นจะทำให้สีต่างๆรอบภาพค่อยๆจางหายไป ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะเกี่ยวกับระบบการทำงานของสมอง นั่นคือสมองของเราไม่สามารถโฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาเดียวกันได้ เช่นรูปภาพที่นำมาให้ดูนั้น สีต่างๆรอบข้างจะค่อยๆจางหายไป และถูกแทนที่ด้วยสิ่งนั้นๆ ฉะนั้นในเรื่องนี้เมื่อเราจ้องหน้าตัวเองในกระจกเป็นเวลานาน และโฟกัสที่หน้าเราอย่างเดียวส่วนอื่นที่เหลือก็จะถูกแทนที่ ทำให้เราเห็นภาพที่ผิดรูปผิดร่างไป และสมองจะพยายามแปลสิ่งประหลาดที่เราเห็น เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยหรือเคยเห็น อาจจะในจินตนาการก็ได้ เช่น ผี สัตว์ หรือภาพในจินตนาการของเรา ซึ่งเรียกว่าการสะกดจิตตัวเอง และนี่คือที่มาของคำอธิบายที่ทำให้ผู้คนทั้งหลายเห็นภาพของ บลัดดี้ แมรี่ นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้น แม้ว่าเรื่องเล่าของเธอจะค่อยๆถูกกลืนหายไป บางก็ว่าเป็นนิทานหลอกเด็ก หากแต่ในยุโรปก็ยังคงเป็นพิธีที่เด็กๆกับวัยรุ่น รวมถึงพวกที่อยากวัดใจนำมาเล่นกันทุกครั้ง และส่วนมากคนที่เล่นเกมวัดใจนี้ จะเป็นเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบสอง ปี ซึ่งเป็นวัยที่นักจิตวิทยาเรียกว่า The Robinson Age คือเป็นช่วงที่เด็กจะพอใจกับความตื่นเต้นที่ได้เล่นในเรื่องลึกลับน่ากลัว ความอยากรู้อยากลอง ส่วนมากแล้วก็ไม่ค่อยนำพาเรื่องที่ดีมาสู่ใครสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นตำนานลึกลับ เราอาจควรปล่อยให้มันเป็นเพียงตำนานไปนั่นดีแล้วค่ะ ท้ายที่สุดนี้หากคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ